เหมือนมีลูกค้าถามจะตัดอยู่ด้วย แต่แต่ยังไม่รู้ว่าจะยังไง
แต่ถ้าช้าก็คือหมด
ใช่ช้าก็คือหมด
ราคาโคตรดีพี่จ๋า นี่ โอ้โห
มาโอ้โห
นี่ อันนี้คือแบบตีฟูแล้วลูกค้า
สวยไหม
สวยมาก
สวยไหม
งานล็อตใหม่ล่าสุดป้ายบู เปิดปีใหม่มาจัดมาเลยสวยๆเกรดเวียดนาม
ค่ะ เนี่ย โอ้โห
สวยมาก
แล้วงานคือแบบว่าสภาพใหม่ฉ่ำกริบกริบเลยนะลูกค้าขาดูดิ แฟชั่นมาก ตัวนี้กระดุมเป็น feel แบบหัวใจ
กลางให้หน่อย
งานแต่งหู งานมี hood งานสวมหัว
น่ารักอ่ะ
สวย
นะคะ ลูกค้าขาขาปลดไปเลย
นี่ดูไซไซโอ
feel แบบ
ไซส์ดีมาก
ป้า
ใช่ แล้วเป็นงานออกทั้งผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายผู้หญิงขายได้เลย
นะคะ ขายได้ตัวเนี้ย
ลูกค้าไม่ใช่ว่าเราเอาแต่ตัวสวยๆ แล้วไปตีฟูมาเรียงนะ
ทั้งลูก
งานเปิดกระสอบหนูก็เปิดตลอด
นี่
เปิดสดๆ เปิดตลอดทุกรายการเนี่ยเปิดกันทุกวันนะลูกค้า
อุ้ยอันนี้
แต่วันนี้เอาฉบับแบบตีฟูมาให้ลูกค้าเห็นภาพว่าตีฟูแล้วอ่ะ
อุ้ยสวยมาก
มันสวยขึ้นแค่ไหน
ใช
เอ่ อ
คือต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างงานให้เห็นภาพชัดขึ้นนะลูกค้า
บางคนลูกค้าบางคนมือใหม่ไม่รู้ว่าตีฟูคืออะไร
อุ๊ยสวยมาก
เวลามันอัดก้อนมามันจะยู่ยี่มันจะยับใช่ไหมลูกค้า
ใช
ยิ่งงาน
่
มาอีกแล้วน้อง
ขนงานไหมพรมมันจะไม่พอง แต่พอเป็นพวกเนี้ยไปตีฟูใช่ไหมเครื่องใหญ่ อบลมร้อน ขนมันจะพองแล้วงานมันจะสวยแบบนี้เลย
ค่ะ ใช่ งานมันจะดูใหม่เลยลูกค้าขาเรียกได้ว่าเป็นงานพร้อมขายเลยสามารถขึ้นไม้ได้เลย
ลูกค้าต้องคิดว่าโดนอยู่ประมาณสามพันกว่าบาท
อ่า คิดว่าสามพันกว่าบาทใช่ไหม
ใช่ไหม แก่เนี้ยแม่ดูดิ
เดี๋ยวต้องรอฟังราคา
แม่ดูไซส์ดิ ไซส์โคตรใหญ่พรีเมียม
ค่ะ
สวย สวยเลย
เหมือนเดิมนะ ลูกรีวิวตีฟูให้แล้ว เดี๋ยววันนี้ดูราคาให้
เออ รีวิวตีฟูให้แล้วลูกค้า ใครที่แบบว่าเล็งรีวิวไว้นะ
เช็คเลยนะ
เตรียมตัว เตรียมตัว
สามพันห้า สามพันสองไม่ขายวันนี้เอาไปยกก้อนสองพันห้าร้อยบาทจ้ะ
แรงมาก 2,500 บาท โอ้โห
เอ
เกรดไลฟ์สดได้เลยลูกค้า
อ
นะคะ
จำราคาได้เลย
2,500 บาท เดี๋ยวรอรหัส CF ลูกรีวิวตีฟูให้พร้อม
ไปค่ะ จอจานศูนย์แปดจ้
โอ้โห สวยมาก
จ
า
จอจานศูนย์แปดค่ะลูกรีวิวใช่ไหม
อจาน 08 ค่ะสวยมาก
MLB จ้า
เออ
MLB
เดี๋ยว เดี๋ยวติดให้
MLB คุณแม่ตัวนี้
เออ MLB
สวย
พ่อสวย
สวยมาก ขออนุญาตซูมคอได้ไหมทอย
ได้
นี่ MLB ค่ะ
นะสวยเลย
ช่ำๆนะคะ
กางเกงคูหลอดมีป้ายแพนด้าค่ะลูกค้า 48D
ตอนนี้เหลือแต่เออเหลือป้ายแพนด้านะแม่
อยากดูไหมเดี๋ยวรีวิวให้
อุ๊ยสวยอ่ะอุ๊ยแอดพลอยใส่กับกางเกงยีนก็เข้า
ขออนุญาต
ภาพเมื่อกี้ใส่กับกางเกงยีนก็เข้าสวยเลยนะคะ
โอ้ยแต่ตัวนี้โคตรสวยเลยอะ
สวยมากตัวเนี้ยลูกค้า how to present ต้องบอกแบบนี้
ดูดิ
อุ้ยเดี๋ยวส่งให้ลูกค้ามีลูกค้าถาม
งานปัก ใครเอาลูกนี้ก็คือได้ตามที่โชว์เลยนะ
นะเฮ้ยสวย
ไซส์เบิ่มๆ
เออเนี่ย เนี่ย เห็นปะใส่เข้ากับกางเกงยีนได้สวยๆ
เออ
เก๋ๆนะคะ
สองพันห้าพี่สาวจ๋า
สวยว่ะ
จำนวนประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้จะอยู่ประมาณสี่สิบ บวกลบ
แอดฟิลไหน
สี่สิบ
สี่สิบบวก
ใช่สี่สิบตัวบวกลบสี่สิบห้าสิบ
สี่สิบห้าบวกลบประมาณนั้น
บวกลบ อ่ะ นี่อุ้ยสวยสวย
สี่สิบแปดดีเดี๋ยวเปิดให้ค่ะ ดูแพนด้าสี่สิบแปด
โอ้ยแม่ สวย
ใช่ สวยจริงลูกค้าตัวนี้
สวยใช่ละสวยเลยล่ะนี่ เนี่ยเราไซส์โคมโคมทั้งนั้นแม่จ๋า
เนี่ย อันนี้ก็แบบ feel สไตล์เท่ๆได้เลยนะคะ
นะ โคมโคมทั้งนั้นเลย
เปิดมาแล้วนะ
ใครจะรับไหมลูกนี้ลูกรีวิวนะ จอจาน 08 ลูกค้าราคาเหลือแค่ 2,500 จาก 3,000 กว่าๆนะคะ
ทำไมมันน่ารักจังวะ
เนี่ย สวยมาก
กางเกงเด็กมีกางเกงยีนเด็กงานญี่ปุ่นค่ะลูกค้า
น่ารัก
นี่ไซส์ใหญ่ไซส์ดี
เปิดเท่าไหร่นี่ อกใหญ่
สี่สิบแปดดี
ใช
oversize เน้นๆเลยพี่สองพันห้า
่ ชายหญิงเล่นได้นะจ๊ะ ตัวนี้ลูกรีวิวนะจอ
ห้องบัญชีมีแม่